ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ใครที่อยากเติม UC เนี่ย ตอนนี้ร้าน Richman Shop เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงแล้วนะครับ แล้วก็ใครที่เติมภายในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลนะ เป็นเครื่อง PlayStation 5 นะครับ ใครที่สนใจเนี่ย แอด Line ไปที่ @richmanshop อย่าลืมแอดด้วยนะ ใช้แค่เพียง user ID แล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% ต้อง Richman Shop เลยนะ น่าจะมีตี้หนึ่งนะครับ ลงด้านหลังเรานะ เสียงปืนหน้าเรา น่าจะมี2ตี้นะครับ เพราะว่าเขาบวกกันแล้ว นี่ไง เจอละ เอา ตายเลย น่าจะโดนตี้อื่นยิงนะครับ เดี๋ยวเราหายาก่อนนะ พอไม่มียาแล้วเนี่ย ผมไม่ค่อยมั่นใจเลย เสียงปืนเงียบไปแล้วนะครับ น่าจะหมดตี้หนึ่งแล้วนะ ไม่มียาเลยอ่ะ เฮ้ย หน้าเรา ไป เก็บงานเลย ดูแล้ว เขาน่าจะอยู่คนเดียวนะครับ เสียงปืนที่อยู่ทางซ้ายเนี่ย น่าจะเพื่อนเขานะครับ เช็คของแล้วก็รีบไปแจมเลย เฮ้ย มีคนมา วิลสัน ไป เดี๋ยวเราวิ่งล้อขวาไปนะครับ พยายามหาที่กำบังแล้วก็วิวดูก่อนนะ นี่ไงเสียงปืนหน้าเรา พื้นที่ตรงนี้โล่งเกินไปนะครับ ถ้าเกิดจะวิ่งเนี่ยต้องมั่นใจนะ ว่าไม่มีคนอยู่อ่ะ เฮ้ยเจอละ มีเสียงเท้าหน้าเรา เฮ้ย มาละ นี่ไง เก็บของไม่ระวังนะ เสียงเท้าทางซ้าย อยู่ด้านหน้านะครับ นี่ไง เอาตายเลย ไป หาคนต่อดีกว่า เฮ้ย มีคนหน้าเรา ฟังเสียงเท้าจับตำแหน่งเขาก่อนนะ นี่ไง เสียงเท้ามาละ ไปไหนอะ เอา วิ่งไปไหน รอก่อน เฮ้ย หนีเลยเหรอ ไม่ยิงสู้ซะหน่อยอะ รอก่อนเพื่อน เรียบร้อย รีบแบบนี้แสดงว่าไปซื้อ no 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 ไม่ขายตอนนี้นะครับ จับทางผมได้หมดแล้วนี่ รอดูไปเลย ว่าผมจะขายตอนไหนนะ มีรถมา ทางซ้ายนะครับ เราเล่นในบ้านนะ ดูจากรถแล้วเนี่ย น่าจะมาคนเดียวหรือไม่ก็2คนนะครับ เจอละ เรียบร้อย รอดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่ามีสโมกขึ้นเนี่ย แสดงว่ามา2คนนะ ไม่น่ามีละ ไป ตามไปเก็บงานเลย ระยะทางไกลแบบนี้ อย่าวิ่งไปนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเพื่อนเข้ามาเนี่ย เรามีโอกาสโดนยิงฟรีได้เลยนะครับ เช็คของแล้วก็รีบไปเลย อันตรายนะ ไป หาคนต่อ เฮ้ย ทางขวา เพื่อนเขาแน่เลย น่าจะยิงมาจากบ้านที่ผมมานะ เฮ้ย วิลสัน เดี๋ยวเราวนไปจอดบ้านทางซ้ายนะครับ เอา ในบ้าน โอเค เสียงเท้าหน้าเรา มีคนมาทางซ้ายครับ วิลสันนะ เอา น็อกเฉยเลย ยังไม่ซ้ำนะครับ รอดูก่อนนะ เผื่อว่าเพื่อนเขาจะมาช่วยนะครับ จะคานไปไหน อยู่นี่แหละ ทำไมอ่ะ เพื่อนไม่รักเหรอ ก็ใช่ไง เราไม่ยอมซื้อ MOS BURGER ให้เพื่อนกินน่ะ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรนะครับ มองคนในเกมไม่ค่อยเห็นเลย ไม่มีแว่นแล้วตามันเบลอนะ นึกถึง MOS ชีสเบอร์เกอร์แล้วมันหิวอ่ะ ใครที่ไม่อยากโดนเพื่อนทิ้งแบบนี้ อย่าลืมซื้อ MOS ชีสเบอร์เกอร์ให้เพื่อนกินนะ ถ้าเราซื้อเพื่อนกินเมื่อไหร่เนี่ย ล้มที่ไหนชุบที่นั่นเลยนะครับ สั่งซื้อ MOS BURGER เดลิเวอรี่ผ่าน Line Man Grabfood Foodpanda Robinhood ได้แล้วนะครับ เสียงปืนมาจากบ้านเทพนะครับ เฮ้ย ยิงผมนี่หว่า ไปครับ จอดบ้านทางขวานะ เฮ้ย หน้าเรา วิวดูแล้วก็ รอจังหวะนะครับ ทางซ้ายมีคนวิ่งมา เราสโมกปิดไว้นะครับ มาละ เฮ้ย โอ้โห ยิงโดนได้ไงเนี่ย ปั๊มยาก่อนนะครับ เสียงเท้าหน้าเรา มาละ ไม่ทันแล้วครับ โอเค ซ้ำเลย ปั๊มยาก่อนนะ มีเสียงเท้าหน้าเรา ไป น่าจะเหลือคนเดียวแล้วนะครับ วางสโมกปิดทางไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปชาร์จนะ ไป เสียงเท้าทางซ้ายน่าจะอยู่ในบ้านนะครับ เฮ้ย มีรถมา โดดลงมาแล้วครับ มาแล้วครับ ตายเลย เสียงปืนหน้าเรา น่าจะรถคันเมื่อกี้นะครับ เจอแล้ว เรียบร้อย วิ่งโล่งเลย ซ้ำเลยนะครับ ตอนซ้ำเนี่ยต้องระวังนะ อย่ายืนยิงค้างนานนะครับ ถ้าโดนสไนเป่าหัวเนี่ย เม็ดเดียวร่วงเลยนะ เพื่อนเข้ามาแล้ว โอเค รอนะครับ ไม่ได้อ่ะ ซ้ำไม่ได้นะครับ รอดูนะ เดี๋ยวเพื่อนเขาต้องมาดึงแน่เลยนะครับ เฮ้ย นี่ไง ไม่ได้แล้วครับ น่าจะดึงกันแล้วนะ ไปดีกว่า วงจะเปลี่ยนแล้ว เฮ้ย นี่ไง ตี้เมื่อกี้ ข้างหน้าเรา เจ็บแล้ว เราวิ่งชาร์จเลย มีเสียงเท้า ทางขวา ชิดละ เราต้องรีบไปนะครับ ปล่อยเลย วงเจ็บนะ เฮ้ย ไปแล้ว ถ้าวงบางแสนเนี่ยเจ็บมากเลยนะครับ เรามาเล่นขอบวงนะครับ บ้านด้านหน้าเราเนี่ย น่าจะมีคนอยู่นะ เล่นตรงเนี้ย ระวังด้านหลังด้วยนะครับ เพราะว่าด้านหลังเราเปิดโล่งมากเลย เฮ้ย มีรถมา เอาใจเย็นเพื่อน ลงเล่นเนินต่ำนะครับ ชิดละ ตายเลย วงบีบแล้วครับ เราไปเล่นที่บ้านนะ ยังเล่นได้อยู่นะครับ เสียงเท้าทางขวาหน้าเรา เข้าบ้านก่อนนะครับ เฮ้ย วง โอ้โห เจ็บ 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 เฮ้ย ระเบิด สวยละ ดีนะไม่ระเบิด เดี๋ยวนะ เกือบจะเนียนละ ซ้ำเลย เล่นในบ้านก่อนนะครับ รอดูนะ เฮ้ย มีเสียงเท้ามา หน้าเรา อ้าว เหลือ3คนละ มีสโมกขึ้นนะครับ เจอละ เรียบร้อย ซ้ำเลย รอครับ เขาอยู่นอกวงนะครับ นี่ไง มาละ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซัพพอร์ต เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ